หลายที่ มันมีมีหลาย ที่
สวัสดีทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย เคยทำมาอย่างสวยสามเกมไอ้เหี้ย
เออเกมสุดท้ายแม่ง
แม่ง ไม่มีคิวเลย
เกมไหนลำบากแม่ง
ที่เจ็ด
ได้หมดไอ้เหี้ยไอ้เกมไหนไม่ลำบากแม่งไม่ได้อะไรเลยไอ้เหี้ย
<coughs>
สวยปะข้างบน
มีคน บ้านไม้ข้างล่างเนี่ย
ก่อนพี่จะเป็นนักแข่งเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อย ลงห้องธรรมดา
วิ่งไปตู้
เดี๋ยววะทำไมกูไม่เห็นวะ
เอามันไปนู่น วิ่งออกแล้วกูเห็นไอ้เหี้ยอะไรม่วงๆตามติดตูดมันไม่รู้อ่ะ
ครับแฟนตัวยงอ่ะผมได้แต่ว่าไม่รู้กดแสดงที่ไหน ดูหาดูใน YouTube อ่ะพี่ไม่รู้อ่ะ
จะตาย โดนฟอนโดไปแล้ว
อ่า โทรศัพท์รุ่นอะไร เป็นอะไรคนเม้นก็หาย คนดูก็ไม่ค่อยมี
หมดหมด ไม่มีอีก ดาวอีก นอกวงเยอะจังวะ
โอ้ยเฮียกูยิงแดงๆเห็นอ่ะ ดูไม่เน้นเน้น
นี่วิ่งอยู่หลังมึง คนละตัวนี่หว่าไอ้เหี้ย
หนีไปละ
พี่ไม่โดน
ครับพี่สำลิด มีดาวฟรีไหมครับคุณดูกดเข้าไปที่ปาร์ตี้ดาวหน่อยเร็ว แม่งร้อนแม่งลากหัวไม่โดนเลยเฮีย
กูเกือบตายสัตว์ มันคิดว่าแม่งเก่าไงไอ้เหี้ย แท้อยากเล่นเนาะ
เฮียไม่มีไอ้บอ สามตัวเลยมึงไปชุบในเมืองเลยปะ
โอ้ตาย ก็มาดิเออ
จบยังจบแล้วครับ
โคตรแบกแค่นั้นแหละ
ดูกดเข้าไปที่ตรงปาร์ตี้ดาวหน่อยครับมีดาวฟรีบ้าง มีสักคนเลยเหรอสี่ร้อยแปดสิบเก้าคนไม่มีสักคนเลยเหรอ